อ่านว่าอะไรมาเนี่ย
อ่านว่าอะไรเนี่ย
เราก็ต้องมาหมุนวงล้อขากลับกันด้วย เย้
ตรงชีใจ
อ๋อ
โอเค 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 สี่สิบเจ็ดหยวนจะเก้าสิบหยวน ก็โอเคนะ ไป เราก็ต้องมาหมุนวงล้อขากลับกันด้วย เย้ อ้าวแล้วหนังสือฉันล่ะ มึงถามเลยนะหนังสือกูล่ะที่อยู่หลังรถอะ
他放东西在
อ๋อ
โอเค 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 อ่ะเรากำลังจะกลับแล้วตาลุงคนขับรถเขาก็ไปเปลี่ยนรถมาให้มันนั่งดีสบายขึ้น
ไม่แล้วเปลี่ยนชุดด้วยจำไม่ได้
เปลี่ยน <laughs> แล้วก็กำลังจะไปแล้ว อ่านว่าอะไรมาเนี่ย
อ่านว่าอะไรเนี่ย
กองกูลงเหรอ
กองกุลง
กล่องกู้หลง
ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน หันหน้ามานี่สิ
อยู่ที่วัด
กูจะไปรู้เหรอ
ตรง
ไม่ใช่บ้านกู
Okay.
ตรง ซงจ้านหลิน
ว่าสวยๆละกันเออ
สวย ทิเบตสไตล์
ไป
ไหนไปดูซิตั๋วเท่าไหร่เนี่ย ตั๋วแพงนี่ก็
เต็มเก้าสิบหยวนเอาใหม่ เรามาวัดราคาเต็มเก้าสิบหยวน บัตรนักศึกษาเหลือสามสิบหยวน สี่สิบเจ็ดหยวนจะเก้าสิบหยวน ก็โอเคนะ ไป เก่งจังเลยอ่ะ เพื่อนเก่ง เก่งจังเลยเออคือมั้งขึ้นขึ้นเถอะ เออ มึงไม่มีที่นั่งเว้ย โอเค ใช่นั่งนั่งนั่งยิ่ง เดี๋ยวเรากำลังจะไปทะเลสาบกันชื่อ ลามูยังขอันนั่นแหละ ข้างบนนะ <laughs> ไปไปทะเลสาบกัน นี่ไง มึงมาออกเสียงให้กูหน่อยซิมันออกเสียงว่าอะไรอ่ะ ลามูยังโหเลกเหรอ ออกเสียงว่าอะไรวะ มันเออเออแอปแปลหน่อยดิ
แปล
ไปลงไปข้างล่างดีกว่า หรือว่ามันควรจะมาหลังจากที่คือเข้าวัดเสร็จ ทะเลสาบจ้า เมียจะพูดไหม เหลือเนี้ย
ซงจ้านหลิน
ซงซ่านหลิงใช่ไหมหลินเหรอ
หลิน
ซงซ่านหลิง
เศร้าหลินเศร้าหลินเนี่ย
จ้านหลิน
เล่นบาสกันยิ่งกว่าพระกูงง
<laughs> ไปไปข้างในกันดีกว่า
โอ้โหบันไดอ่ะ
มีลิปป่ะ ไม่มี
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
ก็วัดสวยๆมึงสี่กระเทย
เป็นวายมุม
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นวัดซึ่งบันได ชันเท่านี้ ก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้น ซื้อซื้อเป๊ปซี่กินอะไรอย่างงี้ไหมดูไหมดูน้ำเปล่ากินไหม
ร้อยหยวน
จิบจิบระหว่างทาง
ไม่มีข้อตกลงมึงถามอะไรดีมีเขินเลยปะ
โยเคยเริ่มมา
เดี๋ยวน้ำเปล่าอย่างเดียว
ที่นี่เจอเด็กไม่ได้
มาขยำ
มึงรักเด็กเหรอ
รักเด็ก
อย่าปล่อยลูกพี่อีฟไว้กับอีลีลูนะ
กูจับแต่งหญิงหมด
ช้ำตายแน่
เป็นชะนีกูจับแต่งเป็นตุ๊กกี้เลย
เฮ้ยเหี้ย
ดูเป็นเด็กผู้ชายอะ
กูจับแต่งเป็นอันนี้เจ๊แต๋ว
เธอได้ยังไง
มึงเจ๊แต๋วไม่ใช่ชื่อนะแต่เป็นยศจำไว้
กูเหรอขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
好一点啊，我好害怕，宝宝。 มันน่ารักอ่ะ
แปลว่าอะไรวะ
มันบอกเพราะมันไทยดีๆนะหนูกลัวมากเลย
เหรอ
เออ
มั่วไปวะ เออ ยังไม่หมดนะบันไดโอ้โห my god ข้างบนสวยนะซื้อน้ำกินไหมไม่ไหวละไม่อยากกดอ่ะกลัวมันแดกเหรียญนี่ไงอีควายห้าหยวนแพงชิบหายซื้อไหมซื้อนะตัวน้อง นี่ไงวัดซงซ่าหลิน
ด่าฉันเหรอ
เฮ้ยน่ารักจังเลย
เนี่ย เสียงเป็นไรอ่ะ
ป่ะเข้าไปข้างในกันดีกว่า ขอทิ้งขวดน้ำก่อน
เฮ้ยต้นนี้สวย เนี่ยมุมเนี้ย มุมนี้เลย เนาะ
ตูนนั่งตรงนี้นะ โอเค สวยมากเลยตรงนี้ ถ่ายหน่อยจิ
ต้องกล้องแกเอากล้องแกมา มุมกว้าง
แต่ก่อนเรียนดาววองเท่าไหร่นะคอร์สเท่าไหร่นะ
ฮะสี่พันเก้าค่าขนมกี่กี่หมื่น
กูบอกแม่หกพันห้า
อุ้ย
เหี้ยมุกเดียวกับกูเลย
กูอัดคลิปมาแล้วนะกูอัดคลิปมาแล้วนะ
มึงอัดอยู่เหรอ
กูจะไปบอกแม่
อย่าฟ้องคุณโรสนะ
พี่บอกเท่าไหร่
เดี๋ยวคุณโรสเอาไม้ไม้แขวนเสื้อมาฟาด
มึงก็ทำตู
ฟิสิกส์ห้าพันบอกแม่หมื่นแปด
โอ้
อูห้าพันบอกแม่หกพันห้าเหมือนกันคอร์สเอ็นอะ
โห
แล้วก็ไม่ได้เรียนเคมีนะ ถ้ามันเป็นเด็กอย่างนี้อะแก แย่มากเลย
ถ้าตอนนี้ไปเล่าคือเป็นเรื่องตลกอะปะ
เป็นเรื่องตลก
หรือหรือแม่แบบความความความหมายฟาด
อีลูกชั่ว <laughs> แม่บอกอีลูกชั่วทั้งสองคน
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะฮะ
ไม่ดีนะคะเด็กๆหมื่นหนึ่ง
อย่าเรียกแค่ หกพันห้าร้อย บอกไปเลยหมื่นหนึ่ง
น้อยไป
มันน้อยไปค่ะ
Okay. ช่วงนั้นก็ถือว่าเยอะมากนะ การโกหกแม่ไปพันห้า
เพื่อเอาเงินไปแอลผู้ชายต่อ
ยุคยุคยุคนั้นนะ
แม่ตูนก็ชวนโดดเรียนดาวบองไป
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะมัน
สาวนาเก ที่รู้จะไปโดน คนแข่งวิ่งตะไล่ตาม
น่ากลัว
เลยบอกตุ้ยกูไม่เอานะกูไม่เอา
น่ากลัวเวอร์
มันปิดไปแล้วนี่
อีเด็กพวก
ปิดอะไรมันยังเปิดอยู่
มันมีข่าวที่โดนตำรวจทลายอ่ะ
มึงคนละที่การเมือง
อันนั้นมันชื่ออะไรนะ
อันนั้นมัน อันมันอันนั้นมันเดอะปรินซ์อันนั้นมันซื้อรินกุล ตำรวจไปทลายเรื่องไอ้นี่เดี๋ยวปิดกล้องกันแล้วก็หมดภารกิจละ
Docking point
เขาว่าไง อืม มาแล้วรถ
那你要等我在哪里啊？
รถมาแล้วได้นั่งด้วย
แสดงว่าอันนี้มันไปอีกที่หนึ่งเหรอ
บ๊ายบายวัด
ซงจ้านหลิง
ซงซ่านหลิง วัดชื่อดังในเมืองแชงกรียา เราให้เขาลงมาก่อน
อ่ะให้เขาลงก่อน
เขาหัวเราะเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็กิน
เรียกว่าอะไรนะ
เป็นซี่โครงไม่ได้ว่าอะไรนะ
ไถกูไถกู
แปลว่าซี่โครงหมูใช่ไหม อืมเมื่อวานเราก็กินฮอตพอตแบบมาล่าไปแล้ววันนี้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างบ้างไม่งั้นมันจะ ซ้ำกันเกินไปขอโทษกล้องเหี้ยเลย
ไถกู
อืม ไฟกู
หม้อไฟจ้า
โอเคเดี๋ยวอย่างอื่นก็จะตามมามีมีเป็นข้าวผัดแล้วก็มีอะไรวะไอ้เต้าหู้เต้าหู้เสฉวนน่ะแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าอันนี้แล้วก็ผัดผัก อืมโอเค ไปละ